สวัสดีนะครับหมอโต๊ด915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่นิ่งเงียบห่างคุณไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างของชาวธาตุน้ำ ธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพฤศจิกตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 30 กันยายนปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับหมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของชาวธาตุน้ำก่อนนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่2เหรียญความชั่งใจความชั่งใจในความรู้สึกตอนนี้ความโลเลมันเหมือนกับการที่เราอีกใจหนึ่งของเราก็ยังรักเขาอยู่ในความรู้สึกของเราอีกใจหนึ่งก็อยากตัดเขาออกจากความรู้สึกแต่ความรู้สึกที่ยังผูกพันที่ยังผูกมัดมันคงตัดยากในความรู้สึกในตอนนี้ของเราวันข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในวันนี้คุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วให้กับตัวของคุณเองทุกโอกาสทุกเส้นทางเดินคุณจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและโอกาสในเส้นทางเดินด้วยตัวของคุณเองความรู้สึกตอนนี้คุณกำลังเหมือนกำลังวางแบบแผนในอนาคตข้างหน้าของเราอยู่มีพลังงานไพ่7ดาบคำพูดไม่จริงการทำอะไรบางการปิดบังการซ่อนเร้นการให้ร้ายการว่าร้ายการนินทาความอิจฉามีพลังงานไพ่คนที่กำลังแอบสืบกำลังแอบส่องคุณอยู่ในตอนนี้มีคนที่กำลังส่องคุณหนักมากหรือมีพลังงานไพ่ความลับที่ปกปิดความรักที่ซ่อนเร้นที่คุณไปจับได้ไปโป๊ะแตกในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่เขาเอาปัญหาความรักความสัมพันธ์เป็นบุคคลที่3เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะมีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากันการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการกลับมาไต่ตองเป็นพลังงานไพ่ครูบาอาจารย์การที่ทำอะไรแล้วอย่างมีสติคุณจะสามารถผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีกับชีวิตของเราไปได้แสงตะเกียงแห่งการนำทางการกำเนิดในดวงจิตในวิญญาณในแสงสว่างแห่งความมืดในความมืดมิดมีพลังงานไพ่ความรู้สึกที่เป็นตัวตนของคุณอยู่มีพลังงานไพ่ในเอทสองถ้วยนะสองถ้วยคือความรักความห่วงใยการดูแลความรักคือการไว้ใจและความเชื่อใจการมองตาและรู้ใจความรักคือการให้และเห็นคนที่รักเรามีความสุขการที่มีคนที่อยากขอคืนดีกับคุณความรักในตอนนี้มีคนที่ตกผลึกมีคนที่ตกตะกอนแห่งความคิดของเขาว่าคุณคือคนที่สำคัญที่สุดนะมีพลังงานไพ่ความมีอีโก้ฟอร์มเยอะฟอร์มมากคนที่ปากแข็งแต่ใจตอนนี้ใจของเขาเป็นของคุณมีพลังงานไพ่ 5ถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจถ้วยที่มันล้มไปแล้วความเสียใจที่มันพังไปแล้วมันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่คงกลับมาเป็นเหมือนดังเดิมดังที่เคยรักดังที่เคยห่วงใยไม่ได้แต่ในความรู้สึกลึกๆยังมีความแคร์ใจซึ่งกันและกันอยู่มีพลังงานไพ่2ไม้เท้าการวางแบบแผนการวางเป้าหมายมีพลังงานไพ่การที่เรามีการวางแบบแผนในทางเดินของเราหรือมีคนที่กำลังอยากรู้เรื่องของคุณในตอนนี้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างเขาอยากทักทายเขาอยากติดต่อเขาอยากพูดคุยกับคุณมีพลังงานไพ่1ดาบ1ดาบนี่คือพลังงานไพ่ความจริงความชัดเจนความลับที่ไม่มีในโลกใครปกปิดใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผยหรือการยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปอุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใดคุณเป็นคนที่เผชิญหน้าทุกปัญหาในตัวตนของคุณอยู่แล้วมีพลังงานไพ่ความเป็นผู้นำครอบครัวในตัวของคุณเองการดูแลครอบครัวของเรานะมีพลังงานไพ่10เหรียญ10เหรียญนี่คือการที่มีเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนมีพลังงานไพ่ความมั่นคงในเรื่องอนาคตที่จะมีเงินเก็บความหวังในแบบแผนในเป้าหมายในการที่เราวางแบบแผนในเรื่องการเงินของเรานะมีพลังงานไพ่การหลุดพ้นการตื่นรู้มีพลังงานไพ่การรวบรวมพลังงานในตัวตนของคุณการสร้างพลังงานบวกขึ้นมาการทิ้งพลังงานลบๆความผิดหวังความเศร้าความเสียใจแรงดึงดูดแห่งความสุขกำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุน้ำนะครับมีพลังงานไพ่ โอทาร่าคือพลังงานไพ่มรดกทรัพย์สินเงินทองความเจริญรุ่งเรืองและความเพิ่มพูนในประสบการณ์ในการเรียนรู้ในการที่เราหาความรู้อยู่ตลอดเวลาการที่เราศึกษาและการเรียนรู้ในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกในตอนนี้มีพลังงานไพ่ความมั่นคงและความมั่นใจในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมีพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานของไพ่10ใบนะครับ คนที่นิ่งเงียบห่างคุณไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างมีพลังงานไพ่ความเสียใจในเรื่องปัญหาที่เขาเอาปัญหาคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คุณกับเขาเคยเป็นคู่กันเคยเรียนรู้เคยรู้จักนิสัยใจคอเคยเรียนรู้ในเรื่องอารมณ์และความรู้สึกในเรื่องพฤติกรรมในการกระทำคุณรู้ถึงความคิดคุณรู้ถึงความรู้สึกคุณรู้ถึงจิตใจลึกๆของเขาในตอนนี้คนที่เคยปกปิดในวันนั้นเราอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ถึงคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงของเราเขาแต่เราเป็นคนที่ให้อภัยกับคนที่รักได้แต่ในวันที่เราให้อภัยใครคนนั้นต้องแคร์ใจใครคนนั้นต้องซื่อสัตย์ใครคนนั้นต้องจริงใจกับเราด้วยนะมีพลังงานให้ชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์นะครับขอดูพลังงานไพ่ใน อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำว่ากับอดีตที่ผ่านมาความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นเช่นไรมีพลังงานไพ่ Queen of Swords Queen of Swords คือพลังงานไพ่การที่มีการที่ใช้อารมณ์หรือการที่ไม่ยอมลงให้แก่กันและกัน การที่มีความเห็นที่แตกต่างหรือการที่มีมุมมองทัศนคติที่แตกต่างกันในตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกที่ขัดแย้งกันการลดอีโก้และการกลับเข้ามาปรับความเข้าใจด้วยความรักด้วยความห่วงใยมีพลังงานไพ่8เหรียญ8เหรียญคือความตั้งใจความพยายามความทุ่มเทการแสดงถึงความรู้สึกที่ออกมาจากจิตวิญญาณในตัวของเราเองคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณจะเป็นคนที่ทำให้ถึงเป้าหมายแห่งความฝันและแห่งความหวังในตัวตนของคุณ Knight of Cups เป็นพลังงานไพ่อัศวินถือถ้วยกัลยาณมิตรหรือการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีของคนอดีตคุณเป็นคนที่อยู่กับใครเหมือนเราเป็นคนที่คอยอุปถัมภ์คอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนกับคนรอบๆข้างของคุณนะความเอาใจใส่การดูแลของคุณความห่วงใยของคุณมีคนที่กำลังคิดถึงวันเก่าๆวันเดิมๆหรือคุณกับเขาเคยแลกหัวใจด้วยกันไว้ความรู้สึกตอนนี้ของเขากำลังคิดถึงวันเดิมวันเก่าสิ่งเดิมๆความคุ้นเคยหรือเขากำลังอยู่ในสถานที่เก่าๆสถานที่เดิมๆสถานที่เคยมีคุณอยู่นะมีพลังงานไพ่ Knight of Wands Knight of Wands นี่คือพลังงานไพ่ความห่างไกลการต่างกันโดยระยะทางในวันที่อยู่ไกลกับไม่ ในวันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยเห็นค่าในวันที่อยู่ไกลกลับมาเห็นค่าในทุกสิ่งทุกอย่างคุณเคยทิ้งความทรงจำดีๆไว้ให้กับเขามากมายในสิ่งที่เราเคยมีความหวังและความฝันร่วมกันคุณกับเขาเคยเป็นครอบครัวสำหรับบางท่านมีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านอาจจะเป็นการที่เราวาดหวังถึงเรื่องอนาคตที่จะเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันเด็กถือเหรียญเป็นไพ่ของคนที่อายุน้อยกว่ากัน ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ที่ตัวของเราเองมีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยความฝันและความหวังหรือมีคนที่มีทางเลือกเยอะตัวเลือกเยอะทางเลือกมากในสิ่งที่เขาเลือกไปในสิ่งที่เขาไปแล้วไปแล้วไม่โอเคไปแล้วไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้จริงใจกับเขาไม่ได้แคร์ใจเขาไม่ได้แคร์ความรู้สึกของเขาไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณคุณแคร์หัวใจคุณแคร์ความรู้สึกมีคนที่ปกปิดในความรู้สึกในตอนนี้ว่าเขา รักคุณมากแคร์คุณมากนะมีพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งความแข็งแกร่งคุณไม่ strong แล้วกับอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่เหมือนกับการที่เราทำด้วยเต็มที่ในวันนั้นเราทำด้วยหัวใจเราทำด้วยความรู้สึกแต่และเราจะไม่เสียดายในความรู้สึกที่เรามอบให้กับใครคนนั้นไปแต่ในตอนนี้เราจะกลับมารักตัวเองมากขึ้นในวันที่เขาหมดรักในวันที่เขาหมดใจในวันที่เขาไม่แคร์เรามีพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จมีพลังงานไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้นโอกาสแห่งความรู้สึกการเริ่มต้นโอกาสในตอนนี้มีพลังงานไพ่ความรู้สึกใหม่การที่กลับมาเห็นในความรู้สึกของเราการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเองมีพลังงานการ move on สำหรับบางท่านมีการที่กำลังเริ่มที่จะ move on ออกจากความรักความสัมพันธ์ในความเจ็บปวดมันมีความรู้สึกที่ยังเจ็บปวดและ ยังเสียใจในสิ่งที่เราทำให้กับเขาในวันนั้นเราทำด้วยความทุ่มเทเราทำด้วยใจที่เกินร้อยในความรู้สึกของเราแต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่เลือกที่จะห่างวันที่เราเลือกที่จะถอยมีคนที่เดินหน้ามีคนที่ส่งข้อความมีคนที่อยากขอโทษในวันนั้นที่เขาทำให้ทุกๆอย่างในความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกไปนะมีพลังงานไพ่ Devil นะครับเป็นพลังงานไพ่ความ หลงทางหรือการที่มีพลังงานไพ่กิเลสความรักความโลภความโกรธความหลงความพัฒนาการมีไพ่ของการที่กำลังแอบหึงหวงคุณอยู่มีไพ่ของการที่กำลังเสียดายคุณหนักมากในตอนนี้หรือเขากำลังไปเรียนรู้ในตอนที่ไม่มีคุณตอนนี้เขากลับมาแล้วเขาจะไม่จากคุณไปไหนกลับมาเขาจะคลั่งรักคุณมากกว่าเดิมนะเขาจะคลั่งรักคุณเขาจะโหยหาคุณเขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนเพราะคุณคือคนเดียวที่อยู่ในหัวใจของเขาในตอนนี้เขารู้ใจของเขาเองแล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้และเขาแคร์คุณมากในความรู้สึกในตอนนี้ของเขานะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะ มีไพ่พลังงานไพ่10เหรียญนะ10เหรียญนี่คือพลังงานไพ่การที่เขามีความหวังถึงเรื่องอนาคตที่จะมีความมั่นคงในเรื่องการเงินของเขาหรือเขากำลังทุ่มเทในหน้าที่ในการงานในความรับผิดชอบในตัวของเขาเองมีพลังงานไพ่1ดาบความจริงความชัดเจนหรือตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังยอมรับกับความเป็นจริงในวันที่ไม่มีคุณแล้วในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดทุกๆอย่างไว้กับคุณเขายอมรับผิดในทุกอย่างเขายอมรับผิดในทุกๆเรื่องมีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์สองถ้วยเป็นพลังงานไพ่ความรักความห่วงใยความผูกพันหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินของความรักการมองตาแล้วรู้ใจการเข้าไปในความรู้สึกของคนที่รักของคนที่แคร์คุณกับเขายังมีใจที่ผูกมัดจิตที่ผูกพันซึ่งกันและกัน หรือตอนนี้มีคนที่อยากไปพบไปเจอไปพูดไปคุยไปเคลียร์ใจกับคุณนะมีพลังงานไพ่การเดินทางในช่วงนี้ของเขานะอาจจะมีการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังส่งข้อความทักทายขอโอกาสการง้อขอคืนดีอยากให้คุณเปิดอ่านข้อความของเขาด้วยในวันที่เขากลับมาคิดในวันที่เขากลับมาทบทวนในวันที่เขากลับมามีสติของเขามีพลังงานไพ่8เหรียญมีพลังงานไพ่10ถ้วยมีพลังงานไพ่ The Fool The Fool คือพลังงานไพ่การหลุดพ้นหรือในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่หันไปทางไหนไม่พบคุณอีกแล้วมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างช่างว่างเปล่าเหลือเกินในวันนั้นคุณคือแรงผลักดันคุณคือทำให้ชีวิตของเขามีความสุขและมีความอบอุ่นในวันที่ได้พบคุณอีกครั้งหนึ่งเขาจะชดเชยในสิ่งที่ขาดหายชดใช้ในสิ่งที่ขาดไปให้กับคุณนะมีพลังงานให้คนที่กินไม่ได้คนที่นอนไม่หลับคนที่หลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณมีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยเป็นพลังงานไพ่การทุ่มเทของเขาคนนั้นนะเขาคนนั้นอาจเป็นฝ่ายที่เขากลับมารู้ใจคุณมากขึ้นแคร์ใจหรือเขากำลังหาวิธีที่จะง้อขอคืนดีกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Devil นะ Devil คือพลังงานไพ่ความผูกมัดความพันธนาการในวันที่คนที่ไปแล้วในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่หลงไปในวันที่เขาโดดเดี่ยวในวันที่เขาไม่เหลือใครเขาเป็นฝ่ายที่คิดถึงคุณเป็นคนแรกคิดถึง The Empress คิดถึงเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกิดวันศุกร์ได้นะมีพลังงานไพ่ The Moon นะครับความคิดถึงกำลังเดินทาง กับสายลมช่วยพัดพาความรู้สึกช่วยพัดพาหัวใจเดียวกันหวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ Nine of Cups Nine of Cups คือพลังงานไพ่อัศวินถือถ้วยหรือการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันและกันนะในวันนี้เขารู้แล้วว่าใครคือคู่สำหรับเขาใครคือคู่คนที่เขารักใครคือคนที่เขาแคร์ตอนนี้เขากำลังรู้ใจตัวเองคุณคือคนที่สำคัญคุณคือคนที่พิเศษคุณคือหัวใจที่เขาขาดหายไปในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาเขาจะทำทุกๆอย่างให้ได้หัวใจของคุณกลับคืนมาหาเขาความรู้สึกตอนนี้เขากำลังว้าวุ่นกำลังกังวลใจขาดคุณไม่ได้กลัวที่จะเสียคุณไปนะครับขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ ขอพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์นะครับมีพลังงานไพ่ในการติดต่อการสื่อสารการทักทายการพูดการคุย หรือมีคนที่กำลังหา โอกาสที่ได้มาพบเจอคุณนะมันเหมือนความรู้สึกตอนนี้ของเขาอยากติดต่อกับคุณอยากเคลียร์ใจอยากพูดคุยมีพลังงานไพ่เดอะสตาร์ชาวกุมลัคนากุมจักรวาลนี้กว้างใหญ่เหลือเกินความรู้สึกมีทั้งความรู้สึกนับ เขากำลังเหมือนกับความรู้สึกที่โดดเดี่ยวในวันนี้เขาอยากเยียวยารักษาหัวใจของคุณให้กลับคืนมาเป็นเหมือนดังวันที่เคยพบดังวันที่เคยเจอดังวันที่เคยผูกพันซึ่งกันและกันนะมีพลังงานไพ่การแอบสืบการแอบส่องหรือตอนนี้เขากำลังอยากรู้ในเรื่องของคุณเขากำลังรู้ในทุกๆเรื่องของคุณหรือก็คุณอาจเป็นฝ่ายที่รู้ในตอนนี้ของเขาว่าเขากำลังมีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะมีพลังงานไพ่10เหรียญ Wheel of Fortune เป็นพลังงานไพ่โชคชะตาเป็นไพ่พลังงานไพ่คนที่เกิดวันพฤหัสได้โชคชะตาหมุนเปลี่ยนเวียนไป วันเวลาที่เปลี่ยนไปอยู่เสมอความรู้สึกเปลี่ยนได้อารมณ์และความรู้สึกเปลี่ยนแปลงตามห้วงกาลเวลาในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันในวันที่เขาลืมตาตื่นขึ้นมาเขาอยากพบเจอหน้าคุณ โชคชะตาและวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้เข้ามาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Wands ด้วย sense ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณเป็นคนที่คาดการณ์อะไรแล้วได้อย่างแม่นยำในตัวคุณเองการวิเคราะห์การคิดการไต่ตองในเส้นทางเดินในโชคชะตาในห้วงวันเวลาที่คุณกำหนดในห้วงวันเวลาและโชคชะตาที่หมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันเขายังมีเรื่องราวค้างคาใจเขายังมีความรู้สึกที่ยังคิดถึงคุณอยู่เขาเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้ว่าเขาจะทำไงกับปัญหาในครั้งนี้เหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เหมือนมารที่มารองใจเขาให้เขาหลงไปให้เขาลุ่มหลงไปแต่ตอนนี้เขากำลังเสียดายและกำลังเสียใจอยากกลับไปพูดอยากกลับไปคุยอยากกลับไปเคลียร์ใจ Knight of Cups ขอโอกาสเพียงให้เขาได้โอกาสที่แก้ไขในตัวของเขาเองการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับมาในความรักในความสัมพันธ์ Queen of Swords ราชินีถือดาบโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่า หรือตอนนี้คุณกำลังถามหัวใจและถามความรู้สึกของคุณเองว่าถ้าเขากลับเข้ามาและขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งคุณจะไปต่อหรือคุณจะพอแค่นี้หรือคุณจะเลือกที่จะตัดจบนะครับเป็นพลังงานไพ่สิ่งดีๆโชคดีในตอนนี้มีคนที่รู้แล้วว่าในวันนั้นเขาโชคดีขนาดไหนที่มีคุณที่เดินในเส้นทางเดินเดียวกันในเส้นทางเดินและในเส้นทางเดินที่เราก้าวไปมีทั้งความทุกข์ความสุขความเศร้าความเสียใจความผิดหวังความพลัดพรากมีปัญหากันบ้างแต่การที่ใช้กับหัวใจและความรู้สึกที่พูดคุยซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่เขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดินและในทุกการกระทำในตอนนี้ของเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่วางแผนที่จะง้อคุณหรือการเดินทางหรือการง้อคุณในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดไต่ต่อกำลังคิดทบทวนว่าเขาจะได้โอกาสจากคุณอยู่ไหมถ้าเขาติดต่อถ้าเขาพูดคุยถ้าเขาเคลียร์ใจกับคุณนะมีพลังงานไพ่ The Empress มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมในตัวของคุณนะมันเหมือนความรู้สึกตอนนี้คุณอาจเป็นฝ่ายที่ดูแลได้อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาแต่ตอนนี้เขาเป็นฝ่ายที่อยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณนะมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้ของเขาความรู้สึกของเขาเป็นของคุณเพียงคนเดียวในตอนนี้เขาจะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างและเขาจะหยุดโชคและเขาจะหยุดเวลาไว้ที่คุณเพียงคนเดียวในวันพรุ่งนี้เขาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่เขาอยากมีคุณในทุกๆวันในทุกทางเดินในทุกเส้นทางเดินนะขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำนะครับ มีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune มันเหมือนมีสายใยที่ความผูกพันที่คุณกับเขาเคยสัญญาร่วมกันไว้ที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดนะมีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยคุณยังอยู่ในความฝันหรือเขากำลังฝันถึงคุณคิดถึงคุณในหัวของเขามีแต่ภาพคุณมีแต่เรื่องของคุณนะมีพลังงานไพ่ในสี่ดาบความนิ่งความเฉยชาตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่นิ่งแล้วเป็นฝ่ายเราที่ไม่ตามเขาเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ตามเขาก่อนง้อเขาก่อนขอโทษเขาก่อนแต่ตอนนี้คนที่กระทำผิดไว้กับเราต้องเป็นฝ่ายเขาที่กลับมาขอโทษในสิ่งที่เขากระทำผิดไว้กับเรามีพลังงานให้ความคิดถึงความโหยหามีการที่ยังคิดถึงกันอยู่หรือต่างฝ่ายต่างคิดถึงหรือการที่มันเหมือนต่างฝ่ายต่างมีฟอร์มเยอะฟอร์มมากหรือตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ลดอีโก้กลับมาในความรักในความสัมพันธ์กับคุณนะการช่วยเหลือการดูแลหรือสำหรับบางท่านอาจมีการที่ขอความช่วยเหลือในเรื่องการเงินซึ่งกันและกัน หรือการที่แคร์ในเรื่องความรู้สึกแคร์ในเรื่องหัวใจและแคร์ในเรื่องความคิดซึ่งกันและกันนะมีพลังงานไพ่ The Fool มีพลังงานไพ่8เหรียญ8เหรียญนี่คือความทุ่มเทและความตั้งใจตอนในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่เคยเห็นในสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้เขาในวันที่เขาไม่มีคุณในวันที่เขาขาดคุณไป เขาแคร์คุณในทุกๆเรื่องคนเก่ากลับมาเป็นคนใหม่ที่รู้ใจคุณ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้าเป็นพลังงานให้ความรุ่มร้อนความหวังที่จะได้เข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่10ไม้เท้าการกระทำความทุ่มเทการแบกภาระในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังทุ่มเทพิสูจน์ในตัวของเขาในทุกการกระทำในทุกความรู้สึกในเขาอยากให้คุณไว้ใจเขาอยากให้คุณเชื่อใจเขาอยากให้คุณเชื่อใจในตัวของเขาว่าเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงและเขาจะไม่เปลี่ยนไปอีกแล้วคุณคือสิ่งที่เขาขาดหายคุณคือความรู้สึกและคุณคือหัวใจที่เขามีแต่คุณในตอนนี้ความมีเสน่ห์ความโดดเด่นหรือการที่เราอาจเป็นฝ่ายที่มองดูถึงสถานการณ์ว่าเขาจะกลับมาในแบบไหนเพราะเราไม่อยากเสียใจอีกไม่อยากผิดหวังอีกเราต้องได้รับความชัดเจนจากเขาคนนั้นที่กลับมาในความรักในความสัมพันธ์นะเป็นพลังงานให้การเรียนรู้คุณเคยเรียนรู้กับเขามาหมดแล้วแต่ตอนนี้เขาอยากเข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดี กับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ